สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสรุปคดีน้องชมพู่ที่ตำรวจออกมาแถลงกันนะคะ วันนี้ก็นำโดยท่านผบ.ตร.นะคะ ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข เริ่มในส่วนของพยานนะคะจำนวนของพยานที่เข้าไปอยู่ในสำนวนการสืบสวนสอบสวนนะคะตำรวจมีทั้งหมด 120 ปากนะคะ และก็ได้มีการสอบปากคำนะคะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งหมด 13 ปาก ผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจดูหนอนเป็นคุณหมอที่ชันสูตรน้องหรืออะไรต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นจำนวนของหลักฐานสำคัญในคดีนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 113 ชิ้น แต่จะมี 16 ชิ้นนะคะที่เป็นหลักฐานสำคัญที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ นั่นหมายความว่าหลักฐานสำคัญทั้งหมด 113 ชิ้น ไม่ได้อยู่รอบตัวน้องตรงบริเวณที่เจอนะคะ ในส่วนของ DNA นะคะ เก็บไปทั้งหมด 154 ตัวอย่าง ความหนาของสำนวนตอนนี้นะคะจำนวน 918 หน้า และคือเป็นไปตามคาดค่ะ น้องไม่สามารถเดินขึ้นไปได้เอง นี่คือบทสรุปที่แน่นอนที่เราได้รู้ ในส่วนของคนร้ายนะคะ ก็จะมีความผิดกักขังเด็กเนาะ แล้วก็ซ่อนเร้น เคลื่อนย้ายและทำลายศพ จากคำแถลงของตำรวจนะคะ เชื่อว่าตำรวจรู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร แต่ด้วยความที่หลักฐานยังไม่มากพอที่จะสามารถออกหมายจับได้ เนื่องจากว่าการออกหมายจับนั้นไม่ใช่เพียงแค่จับแล้วเอาไปติดคุก แต่จับแล้วต้องมีข้อมูลที่แน่นมากพอเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้กันในชั้นศาล และคนร้ายไม่สามารถจะดิ้นหลุด ส่วนเวลานะคะตำรวจเลือกเอาเวลา 9:11 น.จนถึง 9:49 น.เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่คาดว่าน้องชมพู่จะเล่นคอม แล้วก็เป็นเวลาสุดท้ายที่น้องสดิ้งนะคะใช้ Facebook ในส่วนของการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะตำรวจนะคะคาดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ 12 ช่วงเวลา 14:30 น.จนถึงวันที่ 13 ช่วงเวลา 14:30 น.คือห้วงเวลาของ 24 ชั่วโมงตรงนี้ตำรวจก็ได้มีการนำเอาเนื้อหมูนะคะเอาไปวางทิ้งไว้เช็คอัตราการเน่าเสียบนยอดภูนะคะ และตำรวจก็พบว่าบนภูมีอัตราการเน่าไวกว่าปกติ ก็คงน่าจะจากเนื่องบนภูเขามันมีความใกล้กับความร้อนมากกว่ากับตรงพื้นราบอะเนาะ ลักษณะของตัวน้องนะคะมีบาดแผล แต่ไม่มีบาดแผลใดที่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ นั่นหมายความว่าน้องไม่ได้เสียชีวิตเพราะบาดแผลตามร่างกาย ที่ทางตำรวจคาดการณ์นั่นก็คือน้องน่าจะมีการขาดน้ำแล้วก็ขาดอาหาร เนื่องจากผิวหนังของน้องนะคะมีอาการขาดน้ำของเหลวที่เจอภายในนะคะเป็นของเหลวจากการเน่าของศพขนาดประมาณ 10 ซีซีอะค่ะ ส่วนในเรื่องของใครคือกลุ่มคนร้ายใครคือคนร้ายตรงนี้ตำรวจก็คงไม่สามารถจะเอ่ยหรือบอกได้นะคะ แต่กรอบของการทำงานของตำรวจก็คือคนที่เอาน้องไป น่าจะเป็นคนที่เข้านอกออกในบ้านได้ หมายถึงคนที่ใกล้ชิดตัวน้องได้ มีใครบ้างที่เข้าถึงที่นั่นได้ มีใครบ้างที่เข้าถึงตัวน้องได้ ซึ่งความเป็นได้มันอาจจะเกิดจากน้องสนิทสนมกับคนคนนั้นแล้วไปด้วย หรืออาจจะเป็นการบังคับขืนใจน้อง หรือมันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งว่าคนที่สนิทสนมคนนั้นมีการบังคับขืนใจน้องให้ออกไปด้วยกัน ผู้ที่กระทำนะคะ ต้องเป็นผู้ที่รู้จักภูเหล็กไฟดี ต้องคุ้นชินและเคยขึ้นภูเหล็กไฟ ด้วยเนื่องจากว่าตำแหน่งที่พบน้องไม่ใช่ตำแหน่งที่โดยทั่วไปแล้วคนจะไปเดินผ่าน ในส่วนของ DNA เส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุนะคะ ตำรวจก็อธิบายอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเส้นผมที่พบนะคะไม่มีรากผม การตรวจ DNA จึงแยกออกไปเป็น2อย่างนะคะ ถ้าหากตรวจแบบมีรากผมก็จะเรียกว่า Nuclear DNA ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม แต่เส้นผมในลักษณะที่ตำรวจเจอไปก็คือไม่มีรากผม เขาเรียกว่า Mitochondria DNA เป็นการตรวจสอบที่ไม่สามารถระบุเจาะจงบุคคลได้ แต่ผลที่ออกมาก็คือเป็น DNA ทางสายแม่ และเป็นผู้หญิงเท่านั้น นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นของแม่ ยาย น้า ป้า พี่สาว ใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงในสายแม่ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเจ้าของเส้นผมตรงเนี้ย เป็นฆาตกรหรือเป็นคนร้ายหรือเป็นหนึ่งในคนร้าย แต่ตำรวจก็บอกแหละค่ะว่าคุณก็ต้องตอบให้ได้ว่าเส้นผมของคุณไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง และตำรวจก็มีได้พูดถึงการทำลายน้ำหนักพยานนะคะ การให้การกับตำรวจอย่างหนึ่งไปออกสื่ออีกอย่างหนึ่งมันทำให้น้ำหนักที่เคยมีเอาไว้มันเป๋อะค่ะ แต่ตำรวจก็ไม่ได้ดูแค่นี้นะคะ เขาก็มีองค์ประกอบอื่นๆในการพินิจพิจารณา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรบ้าง ในส่วนของหลายคำถามนะคะ ที่ตำรวจไม่สามารถจะตอบได้ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจไม่มีคำตอบในใจ แต่คำตอบที่จะพูดออกมามีผลต่อการสืบสวนสอบสวนไหม มีผลในแง่ของคนร้ายที่นั่งดูอยู่ เขาจะเอาไปปรับปรุง เอาไปแก้ไข เอาไปตั้งรับ หรือจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปปิดช่องโหว่ นั่นก็คงเป็นเหตุผลที่ตำรวจไม่สามารถจะบอกและอธิบายในหลายๆคำถามได้นะคะ หนึ่งเรื่องที่ตำรวจพูดแล้วก็นึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ วันนั้นหรือว่าจะมีการจัดฉากให้ มีการตามหายายที่หายไปจากกกตูมไหม จำได้ไหมคะ การเปรียบเทียบของตำรวจนะคะ จะเห็นว่ายายที่หายไปนะคะใช้เวลาแค่1วันเท่านั้นในการตามหาตัวน้องก็เจอแล้ว และที่สำคัญเส้นทางในการหายตัวไปของยายมีความห่างไกลถึง2เท่าตัวของน้องชมพู่ เพราะฉะนั้นวันนั้นถ้าเกิดว่ามีการหายตัวไปเองของเด็ก หรือไม่ได้มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไร วันเดียวก็มีโอกาสเจอ และในส่วนของคำถามนะคะ ที่ถามถึงว่า อยากให้ตำรวจบอกเนาะว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์หรือยัง ในการชี้แจงของตำรวจนะคะ คือผู้ที่ไม่มีข้อหาเท่ากับผู้บริสุทธิ์ ความหมายนะคะ ทั้งหมดก็คือในคดีนี้ตอนนี้ยังไม่มีผู้ถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ตราบใดนะคะที่ตำรวจยังไม่มีหมายออกมาจับใครนั่นหมายความว่าทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ในทางกฎหมายอยู่ และคำพูดประโยคของท่านผบ.ตร.นะคะ ที่ฝากถึงคนร้ายก็คือ ถ้าคนร้ายฟังอยู่ขอให้ท่านนอนเครียดต่อไป เพราะเราจะไม่เลิกทำ โดยสรุปนะคะ คดีไม่ได้แขวนนะคะ และในส่วนของความคืบหน้านะคะ ในข้อมูลเชิงลึกต่างๆ สรุปแล้วตำรวจไม่สามารถจะบอกได้นะคะ แถลงของวันนี้นะคะ ก็เป็นการยืนยันว่าตำรวจไม่ได้แขวนคดี ตำรวจทำคดีอยู่ตลอด อาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ขอให้เข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยหยุดทำงาน และสุดท้ายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจในการทำหน้าที่ สืบหาผู้ร้ายตัวจริงนะคะ แล้วก็นำมาชี้แจงให้สังคมได้โดยเร็วค่ะ รวมถึงให้กำลังใจผู้บริสุทธิ์ตัวจริงทุกคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องในคดีนี้นะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี และขอให้คนร้ายตัวจริงนะคะ รับกรรมจากผลการกระทำของตัวเองเร็วๆนี้ ผู้บริสุทธิ์ที่แท้จริงจะบริสุทธิ์อยู่วันยังค่ำ และคนร้ายก็คือคนร้าย วันหนึ่งคุณอาจจะต้องพบจุดจบที่น่ากลัวกว่าการออกมายอมรับความจริงด้วยตัวเอง
Subscribe ไลค์แชร์ follow จอยกรุ๊ปทุกช่องทาง หากมีโฆษณางด skip หรือกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจนะคะ